ทักทายจ้า ดองมะขามแซ่บๆ กรอบๆเลย ดองข้ามจ้ะ ข้ามดอง สดๆจากสวน พยายามกินแล้วแกนออก นอนกันหมดละบ่นี่ บ่มีคนเลย เป็นเพราะเหตุใด ทักทายค่ะ ทำขามดองขามแช่อิ่ม ดองเค็ม ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้ว บ่ได้มาไลฟ์โดนแล้ว เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาวเข้ามาแล้วบ่ ห่างหายจากการไลฟ์มาโดนนะ สกิกห่างหายจากการไลฟ์มาโดน วุ้นๆเนาะ แล้วก็เป็นแบบเมื่อยๆซึมๆ ช่วงฤดูมะขาม ไปเก็บมะขามมาดอง แซ่บเลย ไข่นำ มะขามดอง แถมแจ่วให้ มะขามดองแถมแจ่วด้วย มะขามสดๆจากสวนเลย เห็นบ่ไปเบิ่งคลิปเด้อ ถ้าให้บ่เห็นแบบไปเก็บมะขามนะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เนาะ ใครที่อยากรู้ว่ามะขามใส่มาดองไปเบิ่งคลิปเด้อ คลิปวิดีโอเป็นวิดีโอยาวนะ สกิกอัพลง ไปเก็บกับแม่ อื้อหือ เอาเลยจับติดตลอด ให้ทุกคนได้เห็นเลย กรอบ บ่ได้เปรี้ยวหลายเนาะ บ่ได้ส้มหลาย แล้วก็บ่ได้หวานเลี่ยนเนาะ จ้ำแจ่ว แซ่บ อืม กินไปหลายละ จนสิเบิดละ แล้วคิด คิดพ้อว่า โอ้ มาไลฟ์ก่อน บ่ได้ไลฟ์ บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วนะ ยั่วๆ เอาสักกี่มีช่องทางต่อๆเนาะ ก็มีแอปปะนำ อย่าลืมเข้าไปติดตามกันเลยเนาะ จะซื้อลุยสวนเด้อเนาะ พิมพ์ไปว่าลุยสวน ถ้า อ่า YouTube เนี่ยจะเป็นกิ๊กสาวลาว อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ก็ว่าจะทำอยู่ ว่าจะทำอ่า ตอนช่วงลอยกระทงก็จะทำลอยกระทงแล้วก็มะขามคลิปทำสอนมะขามแช่เนี่ยแช่อิ่มเนี่ย แต่แบบเวลาทำจริงๆอ่ะแบบ จะตั้งกล้องแบบมันวุ่นวายมากวันนั้นนะแต่ว่าทำทำง่ายนะ ทำง่ายค่ะยอมรับเลย อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนวิธี ทำยังไงให้แกะมะขามง่ายแบบง่ายๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะสอนนะ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้เพื่อเป็นความรู้กับคนอื่นๆที่เข้ามา ขอบคุณค่ะที่แนะนำค่ะ คิดก็คิดอยู่ว่าจะทำ สอนทำโน่นทำนี่ไปเพราะว่าทำกล้วยเบรกแตกด้วยแบบ ทอดกล้วย อร่อยๆกรอบๆอ่ะแล้วก็สอนทำคลิปสอนวิธีเลือกกล้วยเขาไป อร่อย น้ำลายแตกไหม รอบดึกค่ะรอบดึก อืม เค็มหวาน แต่มีรสเค็มแล้วก็รสหวาน กรอบ สีเหลืองอร่ามน่าอร่อย เป็นสีเหลืองทอง วันหน้าจะมา ให้ไวกว่านี้ วันนี้คงดึก ย้ายกันไปแอปไหนแล้วนะ ทักทายค่ะ ทานมะขามค่ะ อร่อย กรอบมาก กรอบ ซื้อมะขามแถมแจ่วไปด้วยนะ ขายแค่ที่ลาวยังไม่ได้ขายไทย อร่อยค่ะ ยอมรับเลยอร่อย มันกรอบ อร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์แบบไวกว่านี้ อันนี้มันดึกเกินไปแล้วใช่ไหมคะ บ๊ายบาย